สจล.ได้ฤกษ์วางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเป็นโรงพยาบาลศูนย์วิจัยนวัตกรรมทางการแพทย์แห่งแรกของประเทศ มูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์และยกเสาเอกอาคารโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารโดยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีธงชัยธรรมทโชเจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และยกเสาเอกเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปี ในปี 2563 ของสจล.ได้จัดตั้งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์วิจัยนวัตกรรมทางการแพทย์แห่งแรกของไทย ขนาด 60 เตียง บนพื้นที่ขนาด 14,000 ตารางเมตร บริเวณถนนกรุงเทพชลบุรี สายใหม่เขตลาดกระบัง ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 900 ล้านบาท เป็นโรงพยาบาลนำร่องในการวิจัย และพัฒนาเครื่องมือแพทย์ ด้วยฝีมือคนไทยระดับภูมิภาค โดยมุ่งมั่นให้เป็นศูนย์นวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรอย่างแท้จริง โดยคนไทยเพื่อคนไทย
นี่แหละครับเป็นจุดที่พี่เออยากให้ประเทศไทยสามารถยืนอยู่บนขาตัวเองได้และสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารแห่งนี้นะคะ จะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เราภาคภูมิใจกันมากเลยว่า
ที่ของประเทศไทยได้ตรงนี้คือจุดสำคัญที่พี่เอตั้งใจจะสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร
เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในอาเซียน ที่เป็นโรงพยาบาลในทางด้าน รักษาและก็วิจัยและสร้างนวัตกรรมนะคะ
โรงพยาบาลผู้นำทางด้านการรักษาและผู้สร้างอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยครับ
วันนี้เราก็เลย เปิดตัวที่จะ ลงเสาเอกต้นแรกเนี่ยนะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนให้
โจทย์ที่ทางท่านอธิการได้ให้มาก็คือ 60 ปีต้องรวบรวมคนเก่ง
ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะมา ร่วมสร้างนะคะ ร่วมสร้างและเป็นเจ้าของโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยนะคะ
ที่เป็นศิษย์เก่ามาออกแบบงานให้กับพระจอมเกล้าลาดกระบังที่ดีที่สุดงานหนึ่งให้ได้
โดยการ
สถาปนิกเนี่ยปกติแล้วในหนึ่งอาคารเนี่ยก็จะมีสถาปนิกหลัก 1 คนแต่งานครั้งนี้เรามีสถาปนิกไม่ต่ำกว่า 5 ทีม
เพียงหมดเงิน100 บาทนะคะ ค่ายทุกค่ายเลยนะคะทั้ง AIS dtac แล้วก็ True นะคะ
ในการออกแบบโรงพยาบาลเนี่ยนะครับต้องเป็นบริษัทที่เป็นมืออาชีพโดยเฉพาะเพราะเป็นงานมีฟังก์ชันแล้วเป็นงานเฉพาะทางก็คือ Design Report นะครับโดยคุณฉัตรชัยกนิ
ท่านก็จะมีส่วนที่จะได้ ชื่อว่าเป็นผู้ร่วมสร้างโรงพยาบาลและเป็นเจ้าของโรงพยาบาล แห่งนี้ด้วย ภาคภูมิใจนะคะ <laughs>